ที่เห็นตรงกลางนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ในมือที่ผมถืออยู่นี้ก็คือตาลโตนดนะครับ ที่ผมเพาะไว้ต้นนี้น่าจะอายุประมาณ 2 ปีได้แล้วนะครับ ต้นนี้ก็กะว่าจะเอาไปทำเป็นบอนไซต้นตาลนะครับ แต่มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งว่าเวลาเขาทำบอนไซเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ได้เอารากแก้วไว้นะครับ แต่สำหรับต้นตาลเนี่ย ถ้าตัดรากแก้วมันจะเป็นอะไรไหม มันมีรากแก้วหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะไปดูด้วยกันพร้อมๆกันนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกไว้ด้วยวิธีการต่อขวดเพื่อกะว่าจะให้รากเขายาวแล้วก็หากินได้ เหมือนธรรมชาตินะครับ เพราะธรรมชาติแล้วรากเขาจะลึกมากนะครับ ต้นตาล อันนี้ผมดึงออกมาแล้วรอบนึง อันนี้รากเขาก็ ต่อแล้วเขาก็ ลงมาอยู่ในนี้ ส่วนหนึ่งแล้วก็ขาดไปแล้วตอนดึงออกนะครับ เดี๋ยวจะมาผ่าตรงนี้ดูว่าเขามีรากแก้วหรือเปล่า ค่อยๆบีเอาดินออกนะครับเคยรื้อรากต้นอื่นมาแล้วก็ มาดู แล้วก็ปลูกกลับคืนเข้าไปใหม่ ต้นที่รื้อส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยจะรอดนะครับ ต้นนี้ก็เป็นการทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ รากที่เป็นรากแรกของเขาน่าจะเป็นรากแก้วที่เห็นตรงกลางนะครับ ใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเป็นรากแก้ว เดี๋ยวเราจะตัดรากนี้แต่จะไม่ตัดจนถึงโคนจะตัดแค่ครึ่งเดียวก่อนนะ แต่ว่าเขาก็ยังมีรากแขนง ที่พอจะหากินได้อยู่นะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็เอาปูนแดงป้ายเข้าไปหน่อยนะกันเชื้อรานะครับ แล้วเดี๋ยวรอให้ปูนแดงแห้งสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะเอาไปปลูก เดี๋ยวต้นนี้อีกประมาณ2 อาทิตย์ ถ้าเกิด ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับว่ารอดไหม ถ้ารอดก็ต้นอื่นผมก็จะ ตัด รากแก้วเขาออกเหมือนกันเพื่อจะทำเป็นบอนไซได้